เตรียมตัวครับ วันนี้ก็ อยากจะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ทั้งคืนไหมแต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีสัก 3-4 ชั่วโมง
ต้องบอกว่า เป็นการ ครั้งที่เท่าไหร่ 4,644 แล้วมั้งที่ออกมาตก พยายามทำอะไรอย่างนี้ คือการตกปลาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันต้องใช้ ทักษะความรู้ความสามารถเยอะมาก ความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ทักษะก็สำคัญ แล้วก็ ประสบการณ์ ผมพยายามเต็มที่เลยนะที่จะ ทำมันให้ได้ทำให้สำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เป็นไง
ในวันที่ชีวิต
ถึงแล้วนะฮะ
นั้นมองมน
อ่างเก็บน้ำคลองโบดโหไม่มีคนเลยอะ เสร็จเราวันนี้
เราต่างคน ก็ค้นหา
เดี๋ยวเราไปทางนู้นเลย นี่ฮะอันนี้เป็นถนน
ในวันที่ความรัก
เรียกอะไรเดีย
นั้นไกลห่าง
สันอ่างเก็บน้ำครับ แล้วก็ทางด้านนู้นเนี่ยจะเป็น
บนเส้นทาง ที่เปลี่ยวเหงา
พื้นที่ของตัวอ่างเก็บน้ำนะน้ำก็ค่อนข้างแห้ง
ฉันไขว่คว้าหาความหวัง
ไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย มี ทีมตกปลาอยู่ตรงนู้นอยู่น่าจะ
ว่าสักวันหนึ่ง
คันนึง ผมจะไปอยู่แถวแถว
ฝันของฉัน
หัวตรงนู้นนะ
นั้นคงไม่ไกลห่าง
ตรงนู้นเนี่ย น่าจะ work
เอื้อมมือ ไปไขว่คว้า
ลุยต่อฮะ นิดนึง เราจะลงไปให้ใกล้กับ
ตกปลาไม่ได้ปลา
จุดที่เราตกมากที่สุดเพราะจะได้ไม่ต้องขนของเยอะ
ทำงานแทบตายไม่ได้เงิน
นี่เอาเบ็ดมา
ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ
ค่อนข้าง หลายคันนิดนึง
ทำไมน้อ มองไปรอบๆกาย ผักบุ้งมากมายยังได้กิน ชีวิตยังไม่ตาย พรุ่งนี้ไม่สายคงได้ปลา วันเวลาผ่านไป วันเวลาผ่านไป เอาชนะใจ เราเอง เอาชนะใจ เราเอง ฉันไขว่คว้าหาความหวังว่าสักวันหนึ่ง ฝันของฉันนั้นคงไม่ไกลห่าง เอื้อมมือ ไปไขว่คว้ามา ตกปลาไม่ได้ปลา ทำงานแทบตายไม่ได้เงิน ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ ทำไม น้อ มองไปรอบๆกาย ผักบุ้งมากมายยังได้กิน ชีวิตยังไม่ตาย พรุ่งนี้ไม่สายคงได้ปลา วันเวลา ผ่านไป วันเวลาผ่านไป วันเวลา ผ่านไป วันเวลา ผ่านไป เอาชนะใจ เราเอง เอาชนะใจ ตัวเอง
ตีปลาชะโดฮะ ไม่รู้ปลาช่อนหรือปลาชะโดไล่อยู่ ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ สายสลิงเลย จริงฮะ ตีทั้งเหยื่อปลอมตีทั้งหน้าดิน ทั้งลำขนมปัง มีหมดแต่ยังไม่ได้ตัวเลย
เฉลยเฉลย
<laughs> เลย
โอ้ผมเก็บได้เป็นกรอบเลย
จริงอะ
ได้ ตีไปก็เจอก็เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย ฝั่งนู้นน่ะเยอะ
เหยื่อปลอมก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ฮะได้อยู่
ผมว่าไอ้เหยื่อพวกกระดี่นี่น่าจะติดหมดเนาะ
ติดฮะ
ไม่น่าจะรอด
โอ้ยผมมานี่ คอกหนึ่งก็เป็นพันๆโอ้โหผมเห็นมันมาเป็นฝูงเลยนะ
อืม
ผมใส่กระดี่กันอย่างเดียวเลย
อืม
ผมเดินผ่านมันเลยใส่กระดี่ใส่กระดี่อย่างเดียว อ๋อแล้วปลานิลตายเลยปลาอะไร
ปลานิล
ตัวใหญ่กว่านี้อีกมันโดนกัดแต่ฝั่งนู้นนะผมเห็นอยู่
นี่มันโดนกัดหรือว่ามันโดนอะไรไม่รู้ล่ะเอ้ยโดนกัดเนาะ
โดนกัดนะครับ
น่ะรอยกัด
เออ
นะ
น่าจะใช่ มันโดนกัดขายครึ่งเลยอ่ะวันนั้นผมไปมาตกกันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย พังงาบพังงาบขึ้นมาไอ้น้องที่มาตกด้วยมันตีเหยื่อปลอมเกี่ยวขึ้นมาเอากลับบ้านไปย่างกินเลย
<laughs>
โอ้ตัวเป็นโลอะฮะนะ
ชะโดนี่มันแสบจริง
เนี่ยขึ้นหน้านั้นอ่ะเยอะ ปลาชะโด
ดีแล้วจะได้มาตกกับปลาชะโดเลยตั้งหน้าตั้งตาเลย
ข้างหน้าน้าลองอันนี้แต่แถบเนี้ยปลาไม่ขึ้นนะผมดูแถวนู้นปลาขึ้นเยอะกว่า
ทางนู้นใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยฮะเนี่ย เขา เหมือนเอามันไปรวมตรงนู้นกันหมดแล้วเขาเอาขี้ปลาทูมาอ่อยไว้ แถบเนี้ยผมไม่ค่อยได้เข้ามา
อืม
เนี่ย
ปลากินปลากระป๋องนะ ได้ ทางชีวิตไปก่อน ได้ตัว ชาวบ้าน ใช้เบ็ดไม้ไผ่ ปลาเต็มถุงอะ สุดยอด เรามีทุกอย่าง ตกไม่ได้ ตามสูตรเป๊ะ นี่ขาดแต่ ซาวน่านะ แบบจับว่าตรงไหนมีปลา จะดูคืนนี้เป็นไง ถ้าได้สักตัวสองตัวกลับแล้ว ค่อยๆเก็บอุปกรณ์เพราะว่า เดี๋ยวมืดมองไม่เห็น ต้องลืมแต่ละชิ้นนี่ก็ น้ำตาไหล เรื่องขยะอย่าทิ้งนะ นี่ก็เก็บให้เขาอ่ะเขาทำอะไรทิ้งไว้เราก็เก็บไป ใส่ถุงดำไป ปัญหาตอนนี้คือ เชื้อไฟมัน อาจจะไม่ติดเพราะมัน เปียกน้ำนะฮะ ต้องไปหาฟืนก่อนมืดละ ยังไม่ได้ปลาเลยเงียบ มัน อากาศเริ่มเย็นนิดนึง เดินหาไฟ เชื้อเฟิร์นที่มัน ใหญ่ๆจะได้ อยู่ได้นาน ค่อยๆเติมนะ เมื่อกี้ก็มีน้องนะฮะ คนแถวเนี้ย น้องแบงค์มา อยู่เป็นเพื่อนแป๊บหนึ่ง ได้เฮ้ยเอาละ เดี๋ยวนะ ลมเลยอะไร คันไหนอะ คันนี้เปล่า มันได้ยินเสียงกระดิ่งอะ มันจะลม ช่วงก่อไฟได้ยินเสียงกระดิ่งนิดนึง ก็คิดว่าถ้าได้สักสองตัวสองตัวก็จะกลับแล้ว ไม่ใช่ ก็บอกกลางคืนปลาใหญ่ ตอนนี้ก็ ไม่สามารถออกไปดูเบ็ดได้แต่ ใช้ฟังเสียงกระดิ่งเอาฝนก็เทมา ไฟที่จุดไว้ก็ใกล้มอดแล้วนะ ก็มีแต่ผ้าใบ ผืนเดียวอะไม่รู้จะเอาอยู่ป่ะ ถ้าไม่อยู่ก็ต้อง รีอะ ตอนนี้ทั้ง อ่างก็เหลือเราคนเดียวละ ต้องบอกว่าหนักมาก น่าจะ เอาไม่อยู่หรอกมั้ง จะอยู่ไหมเนี่ย คืออุปสรรคเยอะมากอ่ะ ไม่รู้จะเอาอยู่ป่ะตอนนี้แบบ ลมแรง แล้วก็เป็นห่วงของมากเลย ฝนตกค่อนข้างแรง คืนนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ฝนจะหนัก เอาละ ไม่รู้ว่าลมหรืออะไรเสียงกระดิ่งดังมาก คือดูแล้วถ้าทางจะไม่รอดนะครับคือฝนแบบหนักมากเลยแบบผ้าใบเอาไม่อยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ต้องบอกว่าอาจจะต้องล้มเลิกภารกิจ แต่ออกไปตอนนี้นี่คือเปียกทุกอย่างแน่ แต่เอาของที่เปียกน้ำไม่ได้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนเบ็ดเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ไหวนะฮะ โหอยากให้ดูข้างนอกมากเลยนี่คือบรรยากาศข้างนอกนะฮะ โอ้โห ทำไมอุปสรรคเยอะอย่างนี้วะเนี่ย คือ ทำไม ต้องเป็นคืนนี้ด้วยอ่ะทำไมฝนต้องมาคืนนี้ด้วยอ่ะทำไมต้องแบบ ทำร้ายกันขนาดนี้เนี่ย แล้วผมจะเก็บของยังไง โหหนักเลยเดี๋ยวต้องเก็บของก่อน โอ้ย
เราต่างคน
ฝนหยุดแล้ว
ก็ค้นหา
ไม่ไหวแล้ว ต้องรีนะ มัน
ในวันที่ความรัก
เดี๋ยวค่อยกลับเก็บเบ็ด
นั้นไกลห่าง
นะ ไฟฉายไหนล่ะ โอ้
บนเส้นทาง
ย นี่นะครับ
ที่เปลี่ยวเหงา
ต้องค่อยๆเคลียร์ออก สิ่งจำเป็นไปก่อน สิ่งจำเป็น
ฉันไขว่คว้า หาความหวังว่าสักวันหนึ่ง
ต้องหลายรอบหน่อย
ฝันของฉัน
ค่อยๆไป
ไม่ไกลห่าง
ฝนตกหนักมาก แล้วก็น่าจะ ทั้งคืนแน่
ไปไขว่คว้า
โอเค ต้องทยอยเก็บของ
ตกปลาไม่ได้ปลา
โห
ทำงานแทบ
ถึงจะไม่ได้ปลานะครับแต่ก็ได้มิตรภาพนะฮะได้
ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ
รู้จักกับ น้องแบงค์นะครับซึ่งเป็น คนที่นี่ น้องบอกว่ากลับเถอะพี่เมื่อกี้เฟซมาบอกว่า กลับเถอะพี่เดี๋ยวค่อยมากันใหม่ ผมก็ต้องเชื่อเขานะเพราะว่า เขาบอกว่าแถวนี้ <laughs> จงอางงูเห่าเยอะ ก็ ฝนตกด้วยนะฮะหลายๆอย่าง ไม่อำนวย เราต้อง ค่อยมากันใหม่ ไกลด้วย คือระยะเดินจากรถเนี่ยไปเนี่ยประมาณ 50 เมตรนะฮะไปกลับ ผมว่าน่าจะมี5 รอบ ถึงจะหมด เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ของกลับนะฮะ โอเค ก็ สำหรับภารกิจวันนี้นะฮะที่ คลองโบดนะก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ไม่สำเร็จตกปลาไม่ได้ปลา แต่ได้เพื่อนครับ